เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2563 มณฑลทหารบกที่ 26 ร่วมกับอำเภอคูเมือง จัดกิจกรรมจิตอาสา เก็บเกี่ยวผลผลิตช่วยเหลือประชาชน ผู้ประสบอุทกภัย ซึ่งได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ฝนตกหนัก และทำให้น้ำในลำมูลสูงขึ้น เอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรของประชาชนในพื้นที่ตำบลปะเคียบ จนเกิดความเสียหาย โดยเฉพาะนาข้าว ซึ่งอยู่ระหว่างการเก็บเกี่ยวผลผลิต โดยมณฑลทหารบกที่ 26 นำกำลังเข้าช่วยเหลือ นายจรูญ เกตุไธสง อายุ 67 ปี ซึ่งอยู่บ้านเลขที่ 110 หมู่ที่ 18 บ้านหนองแสนสุข ตำบลปะเคียบ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งเก็บเกี่ยวผลผลิตได้จำนวน 9 ไร่ ขึ้นจากน้ำที่เอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่นาข้าว ประกอบกับคุณลุงมีโรคประจำตัวหอบหืด ภรรยาป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ บุตรสาวเป็นโรคไทรอยด์ ไม่สามารถช่วยเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ อีกทั้งไม่มีรายได้อย่างอื่น นอกจากผลผลิตข้าวในแต่ละปีเท่านั้น
รู้สึกดีใจครับที่ได้มาซอยพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมในครั้งนี้ครับ มันเฮ็ดให้พวกผมรู้ว่าทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนได้ในทุกโอกาสอีหลีครับ
ครับผมขอขอบคุณเจ้านายที่มาช่วยเหลือทางประชาชน กับผมนายจำนงเกียรติสงฆ์ บ้านเลขที่110ได้ ทราบข่าวว่าทางด้านอบต.เพิ่นได้หาจัด ทหารมาซอย กับผมก็ดีใจมากๆเลยครับ ผมกับแฟนผมก็ป่วยติดเตียง ผมก็บ่แข็งแรงคือกัน
ขอบคุณผู้ คนทหารมาซอย ผู้ขาบ่สบายเป็นรอยเป็นเพียเป็นรอยปวดเบิดโตปวดเบิดตน
ต่อให้สายฝนกระหน่ำเส้นทางขวากน้ำมากมายบาดเจ็บมีแผลเจียนตายแต่ใจต้องแกร่งเหมือนดังหิน กล้าฟันฝ่าไม่กลัวไม่หนีความจริงนี่แหละความหมายคนจริงไม่หวั่นอะไร